นี่ เอาเพื่อพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องว่าหลาย มับเพื่อนหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ วันนี้จ่าชาติทุ่งกุลาเนาะครับ เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมนูต้มซั่วอึ่งนะพี่น้อง อู้ ตัวนี้ไข่เด้อพี่น้องเนาะ เป็นผลงานเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ไปไต่มาพี่น้อง เอามาจักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเลย ก็ลองเบิ่ง เอามาต้มซั่วคือเพิ่นเบิ่ง ต้มเองพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ หอมๆนะครับ ข้าวเหนียว เย็นๆ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไต่อึ่งเมื่อคืน คนหลายหลายซะ มาแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ เป็นอึ่งไต่หลังบ้านเมื่อคืน มันครับ ฝนกำลังเซาตกพี่น้องมื้อนี้ ตกเหมือนมื้อเดือนเลย ตัวบ่ไข่นี่ผมมักเด้อ ตัวไข่ผมก็มักอยู่ มื้อนี้ต้มซั่วพี่น้อง ตัวนี้ไข่ กำลังเคยไปไต่นำเพิ่น โอ้ ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันสิออกหอมข้าวคั่ว หอมบักพริก บักพริกป่น สรุปก็แซ่บพี่น้อง หอมครับ ผมว่าผมติดใจสูตรนี้แหละ บ่มีแจ่วเลยพี่น้อง ตอนข่า ใส่ข่าอ่อนนำพี่น้อง มื้อนี้มาใส่สถานที่ทางบ้านเสี่ยเพิ่น <laughs> พี่น้อง ตัวน้อยๆ เด้เนี่ย ทางร้อยเอ็ดฝนกำลังตก แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บกว่าอึ่งก็แม่นนิ้วมือล่ะ ดูสินิ้ว <laughs> มาขึ้นไปไต่ไฟหลายหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นมาหาไต่เฮือน นี่ว่าคล้ายๆ ก้อย <laughs> ต้มซั่ว ไข่อีกแล้วตัวเนี้ย ตัวน้อยๆ ไข่ อื้อหือ ไข่เสย ไปไต่ทีแรก พ้อแต่อึ่งยางพี่น้อง อึ่งแดงนะ กระเทียมนะ โอ้ เทียมใหญ่เลย เผ็ดๆ จักหน่อยนะ หอมๆ หน่อยนะ มื้ออื่นก็เข้าสู่โหมดเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ เดี๋ยว บ่แม่นไข่หมดพี่น้อง นี่มีแมงเม่านำ <laughs> บอกจักหน่อยก่อน นี่ เอา เพื่อพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องว่าหลาย มับเพื่อนหน่อย เที่ยวหน้าผมสิเฮ็ดขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ต้มซั่วผมว่ามันแซ่บพี่น้อง เฮาบ่ต้องเฮ็ดแจ่วยากเลย เห็นท้องเลย แมงเม่าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ้านไข่สุดตัวบ่แม่นเด้อ บ้านมีเอื้อยจากเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากได้อึ่งไปกินเพิ่นว่า ผมก็บ่ฮู้สิส่งไปเพิ่นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปสั่งในเพจแพงคัก กิโลละพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ แพง เบ็ดเสร็จซั่วสิได้กินอึ่งนี่เกือบพันพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า โอ้ มันแพงโพดครับ มันเสียดายเงินเนาะพี่น้องเนาะ ยาระบายเลยครับ กระเทียมเนี่ย สรุปผมบ่ได้ส่งไว้เพิ่นซ้ำ กินกระเทียมไปสองหัว สองเงี่ยง คือทรงเผ็ดแท้บุพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยกับไข่เนาะ โอ้ พุ่นน่ะ มากระเทียมเพิ่นคือแซ่บแท้นะฮะ บ่แม่นแล้วพี่น้อง แซ่บกระเทียมนั่น เบิ่ง เสียงเขียดเถียงนาก็ฮ้อง ทีแรกผมมา มื้อนี้คันฝนบ่เซาผมสิไปไต่อีกเด้อพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้มซั่วนี่ก็แซ่บพี่น้อง เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ต้มซั่วอึ่งเพิ่นว่า <laughs> กลับไปหาเบิ่งสูตรอยู่ในช่องของอ้ายเพิ่นเนาะ ก็ลองเอามาเฮ็ดกินแซ่บอีหลีพี่น้อง แต่สูตรนี้ผมบ่ได้ใส่ใบส้มป่อยนะครับ ผมใส่ใบบักขามอ่อน ก็แซ่บคือกันพี่น้อง หอมใบบักขาม เอานะครับ